สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิด Final Fantasy Trading Card Game Opus 3 นะครับ ซึ่งเป็นการเปิดย้อนหลัง เพราะว่าตอนนี้ Final Fantasy นั้นได้ออกมาถึง 4 ชุดแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ ในเมื่อทางร้านยังไม่เคยทำคลิปของภาค 3 ก็จะเปิดให้ ผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ว่าภาค 3 นั้นมีอะไรเด็ดๆกันบ้าง ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า นะครับ โอเค ก็ตามที่เคย เปิดให้ดูใน Opus 4 นะครับว่า 1 บล็อกนั้นจะประกอบไปด้วย 36 ซอง ซึ่งแต่ละซองก็จะมีฟอยล์แน่ๆ1ใบ แล้วก็ common 7 ใบ rare 3 ใบ แล้วก็มาลุ้นว่าจะได้ H หรือว่า L นะครับ ก็เรามาเปิดจาก ฝั่งซ้ายแล้วกันครับ ไล่ไป ซองที่ 1 นะครับ เคเทอร์ เคคาเทอร์นะครับ เป็นตัวจาก Final Type O นะครับ ก็เดี๋ยว common เราจะข้าม common ไปเลยนะครับ แล้วก็ หลังจากฟอยล์ก็จะเป็น rare 3 ใบนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็น H หรือว่า L ซึ่งอันนี้จะเป็น H นะครับ ก็ไม่ต้องอ่านให้ดูนะครับ เพื่อความรวดเร็วเลย ซองที่2กันเลย ก็จะมาลุ้นฟอยล์ไปเลยนะครับ common เราจะไม่สนใจ สกิโนวะนะครับ เป็นจาก Final 4 นะครับ ก็อันนี้เป็น R ครับ เป็น rare และสุดท้าย ซิชอัลสไตน์นะครับ ก็จาก Final Type O เหมือนกัน Type 0 นะครับ และซองที่3 ก็เหมือนเดิมครับ ผมจะอ่านแค่ พวก L นะครับ เพื่อให้ เข้าใจในเกมมากขึ้น และไม่ทำให้เสียเวลาในการอ่าน H ใบอื่น Thief นะครับ เป็น Standard Unit เป็น Common นะครับ และ Garnet L นะครับ ซึ่งจะบอกว่าอันนี้คือเป็นของสีธาตุน้ำครับ Water ไล่3ได้ 7,000 เป็น Forward นะครับ ก็จะบอกว่า Garnet ไม่สามารถที่จะโดนฝ่ายตรงข้ามเลือกเป็นเป้าของ Summon นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณไล่ summon การ์ด summon all forward you control gain บวก1,000นะครับจนกระทั่งจบ turn แล้วก็จะมีท่า จ่าย น้ำ2นะครับ ก็จะ สามารถที่จะไล่1 summon ที่ค่าไล่3น้อยกว่าบนมือโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าไล่นะครับ ก็มาแล้วครับ L ใบแรกนะครับ ก็เริ่มใบต่อไปกันเลย Mark Woman นะครับ จาก Final Fantasy อ๋อไม่ใช่ครับ เป็นมาจาก World of Final Fantasy นะครับ อันนี้เป็น R นะครับ ลืม บอกไป Gilgamesh นะครับ เป็น H นะครับ ซองต่อไป เอลิสนะครับ L foil ใบแรกของบล็อกนี้นะครับ ก็เป็น backup ของธาตุลมนะครับ ไล่3ก็จะบอกว่าถ้าเกิดคุณ control การ์ด Final 7ของใบอื่นที่เป็น forward ก็ค่าไล่ที่จะเล่นเอลิสก็จะ ลดลง1นะครับ คือเป็นไล่2แทน แล้วก็จะบอกว่า forward you control ไม่สามารถตกเป็นเป้าของฝ่ายตรงข้าม ที่เป็น backup ability นะครับ L foil ใบแรกเลยครับใบนี้ และ มาชิน่านะครับ จาก Final Type O นะครับ Type Zero นะครับ ก็เป็น H นะครับ น่าจะ Phoenix นะครับ เป็น H foil และก็ต่อไป เทรนะครับ จาก Final Fantasy Type Zero อีกแล้วนะครับ ก็ชุดนี้ Type Zero ก็จะมาเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น H นะครับ แต่เสียดายที่ Type Zero เหมือนจะ ยังไม่มี L นะครับ หรือมีแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมไม่เคยเห็น กาตาบัสตานะครับ เป็น R นะครับ R foil และใบสุดท้ายเป็น เคฟกา H นะครับ ชื่อยาวเหลือเกิน Flame Fish The Darkening Cloud เป็น R นะครับ และก็ X Death นะครับ เป็น L นะครับ ก็เป็นธาตุ Lightning นะครับ สายฟ้า ค่าไล่ 5 ได้ 9,000 เราจะบอกว่าเมื่อ X Death โจมตี character ของฝ่ายตรงข้าม lost their job until end of turn นะครับ ก็จะไม่มี type job อยู่ตรงกลางนะครับ เราก็จะมีท่าไม้ตายที่จะต้องทิ้งการ์ดที่ชื่อ X Death ด้วย แล้วก็จ่ายสายฟ้าทั้งหมด 7 mana นะครับ เพื่อที่จะ remove all character on the field ที่ไม่ใช่ X Death and all card in the break zone from the game ก็คือเอาทุกใบออกจากเกมไปเลยนะครับยกเว้น X Death ตัวเดียว ก็จะดูเงาๆนะ และต่อไปกันเลย Horror of Antiquity นะครับ เป็น Common และก็ Celera Sarela The Death Seraph เป็นของ Final 12 นะครับ เป็น H นะครับ ไซส์นะครับ เป็นของ Final Fantasy Type O Type Zero ครับ อันนี้เป็น Common และก็ Ego นะครับ H นะครับ White Mage นะครับ น่าจะเป็น Common Standard Unit และ Palom นะครับ H นะครับ เอโกนะครับ H H foil นะครับอันนี้ Exodus นะครับ H หมดแล้วครับ แถวแรกก็ไปต่อแถวที่2กันเลย King Tycoon นะครับ เป็น H foil นะครับ และซีดานะครับ เป็น H เคฟกานะครับ เป็น H และเฟมิมิกโกโก้นะครับ เป็น H นะครับ Imaginary Baller นะครับ อันนี้เป็น Common และสุดท้าย ลัมซ่านะครับเป็น L ก็เป็นธาตุสายฟ้านะครับ ไล่ 3 ได้ 7,000 ก็จะบอกว่าตามจำนวนการ์ด Final Fantasy Tactics ใน Forward ที่คุณ control ที่ไม่ใช่ลัมซ่า ลัมซ่าจะบวก 1,000 point นะครับ แล้วก็จะมีท่าจ่าย 3 เพื่อที่จะเลือกการ์ด Final Tactics Forward 1 ใบ ให้มันบวกพลัง 1,000 แล้วก็ gain haste First Strike จนทั้งจบ turn นะครับ ก็เป็น L ใบที่ 3 นะครับ Dancer นะครับ น่าจะ Common และ Genesis Avatar นะครับ Avatar เป็น H นะครับ ใบต่อไปกันเลย The Girl Who Forgot Her Name นะครับ เป็น R นะครับ จาก World of Final Fantasy และก็ King Tycoon นะครับ H เกกคูนะครับ เป็น R นะครับ และ คริวนะครับ น่าจะชื่ออย่างนี้ ก็เป็น H นะครับ Angel นะครับ เป็น R และสุดท้าย Chaos Walker of the Wheel นะครับ เป็น H ขอโทษครับ Genesis Avatar นะครับ เป็น H Foil และก็ Lightning นะครับ เป็น H เอโกะนะครับ อันนี้เป็น R แล้วก็เลนน่านะครับ อันนี้เป็น L นะครับ ก็เป็นธาตุน้ำค่าไร5ได้ 7,000 นะครับ จะบอกว่าเมื่อเลนน่าลงมาในสนาม เลือกการ์ด water 1ใบที่เป็น forward ที่ค่าไล่2หรือน้อยกว่าที่อยู่ใน break zone แล้วก็เอากลับมันขึ้นมาเล่นนะครับ แล้วก็จะมีท่าไม้ตาย Arise discard ที่ชื่อ เลนหน้า1ใบ แล้วก็จ่าย น้ำน้ำน้ำสี่สี่น้ำนะครับ แล้วก็ tap ใบนี้ เพื่อที่จะเลือก1 forward ที่ไม่ใช่ Light หรือ Dark ที่อยู่ใน Break Zone เอามันลงมาในสนามได้เลยนะครับ สามารถที่จะใช้ท่านี้ได้ต่อเมื่ออยู่ใน turn ของเราเท่านั้น เป็นการ์ดขุดนะครับ เป็น L ใบที่ 4 นะครับ WRO Commander นะครับ เป็น Common แน่นอนนะครับ พวกการ์ดเบสแล้วก็ Phoenix นะครับ H Harley นะครับ เป็น C นะครับ Final 4 เลยทีเดียว และก็ Theodore นะครับ เป็น H นะครับ แล้วก็ซองสุดท้ายของแถวที่ 2 กันแล้ว Mystic Knight นะครับ เป็น Common นะครับ และ Feral Chaos นะครับ เป็น H นะครับ มาเริ่มแถวสุดท้ายกันเลยนะครับ Feral Chaos นะครับ เพิ่งได้เมื่อกี้เลย CZ H นะครับ พารอมนะครับ H foil แล้วก็ Faris นะครับ เป็น H นะครับ DGS Trooper First Card นะครับ อันนี้เป็น Common และก็ Ultima the High Seraph อันนี้เป็น L นะครับ ธาตุแสงนะครับ อันนี้ได้7เป็น Summon นะครับ จะบอกว่าถ้าเกิดคุณ control Light Forward ค่าไล่ของใบนี้จะลดลง 2 นะครับ ก็เป็นไล่5 แล้วส่วนเอฟเฟกของมันจะบอกว่า remove all forward ที่อยู่บนสนามที่ไม่ใช่ light and dark นะครับ แล้วก็ remove top of your deck 2 ใบ โอ้ก็ remove การ์ด forward ทุกใบที่ไม่ใช่ light และ dark แล้วก็ remove โม remove deck ของเรานะครับ เท่ากับจำนวนการ์ดที่ถูก remove ไปนี้คูณ 2 นะครับ นี่ก็เป็น L ใบที่ 5 ลูก้านะครับ เป็น common และก็ เซโลมัส the Condemner นะครับ เป็น H นะครับ นี่เราได้แค่ L foil L foil มีแค่ใบเดียวเองนะครับเนี่ย ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับ อาร์ติมิเซียนนะครับ ดอแกน ดอกันนะครับ เป็น H Queen นะครับ อันนี้เป็น Common และก็ White Tiger IC Nimbus นะครับ อันนี้เป็น H เซราต้า เซเลซาเลล่านะครับ The Death Seraph อันนี้เป็น H foil และก็มิเนอร์วานะครับ เป็น H Dancer นะครับ เป็น Common แน่นอน แล้วก็ Elite ครับ เป็น L ก็ซ้ำกับที่เราได้ฟอยไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น L ใบที่ 6 นะครับ แต่ L foil มีแค่ใบเดียวเอง แกเน็ตนะครับ แกเน็ต อันนี้เป็น S นะครับ เป็นอยู่ในชุด Starter และก็ เคลเกอร์นะครับ เป็น H ขอ H อีกสัก ขอ L foil สักใบได้ไหม ไม่งั้นจะเกลือมากนะครับ บอกนี้ Quacko Queen นะครับ อันนี้เป็น R นะครับ และก็ ซิลด้านะครับ เป็น H อีก2ซองเท่านั้นนะครับ จะมี L foil มากอบกู้ให้เราได้หรือไม่ โอ้ดำนะครับ อันนี้ดำ มีลุ้นนะครับ มีลุ้น ลุ้นอะไร <laughs> ไม่รู้ครับ เปิดละกัน เดลิต้านะครับ อันนี้ L foil ชัวร์ๆครับ ผมหาอยู่เหมือนกัน พอจะกว่าจะจัดเด็กใบนี้เหมือนกันเนี่ย เพราะว่า ชื่นชอบมาตั้งแต่ Fantastic แล้วครับตัวนี้ เป็น L foil นะครับ ใบที่ 2 จะบอกว่า เป็นสีเป็นธาตุดินไล่5ได้ 9,000 แข็งโป๊ครับ แล้วก็จะบอกว่าเมื่อเดลต้าโดน เป็น target ถ้าเกิดพูดตามภาษา Magic ก็ถ้าเกิดเป็น target ของ ability ของ character ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็ทำลายใบนั้นไปเลย แล้วก็จะบอกว่าเมื่อเดลต้าถูกเลือกจาก summon โดยเป็นเป้าของ summon นะครับของฝ่ายตรงข้าม ก็จะ deal 1 point ใส่ คนที่ ทำอะไรใส่เดลต้านะครับ โอเคครับ L foil มาช่วยเราอีกใบหนึ่งแล้ว และฟึบ Genesis L นะครับ L สองนี้ L 2ใบเลย ก็เป็นธาตุน้ำแข็ง ไล่4ได้ 7,000 ก็จะบอกว่าเมื่อ Genesis ลงมาในสนามเลือก1 forward ของฝ่ายตรงข้าม tap มันทิ้งแล้วก็แช่แข็งไป1 turn นะครับ เขาจะบอกว่าเมื่อ Genesis deal damage ใส่ฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายตรงข้าม discard 1ใบ นี่ก็เป็น L ใบที่ 7 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในกลางๆนะครับ แต่ก็ยังเจ็บอยู่ เนื่องจากมี L foil แค่ใบ 2 ใบเอง และนี่คือซองสุดท้ายของเรา ปึ๊บ X Date นะครับ เป็น L foil นะครับ L foil มากระจุกอยู่ 2 2 2 ทองสุดท้ายนั่นจริงด้วย X Date เราเคยอ่านไปแล้วจากการ L ธรรมดานะครับ ก็จะไม่อ่านซ้ำแล้วกัน และ ใบสุดท้ายจะเป็น กาแลนนะครับ เป็น H นะครับ ก็จบแล้วสำหรับการเปิด Unboxing Final Fantasy Trading Card Game Opus ที่ 3 นะครับ ก็เป็นการเปิดย้อนหลังนะครับ เพราะชุดนี้ก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็ชุดหน้าเราอาจจะเปิด 1 กับ 2 ต่อนะครับ แต่ว่าขอเว้นช่วงสักนิดนึง ก็รอบนี้ก็ได้ L foil มา 3 ใบนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ไม่ น่าเกลียดมาก อยู่ใน โควต้ากำลังดีนะครับ ก็พบกันใหม่ชุดหน้าแล้วกันครับ ชุดนี้ก็สวัสดีครับ